คุณหำขี้แตก
เฮ้ย
แอปเปิลอย่าพูดอย่างนั้น นักดนตรีเล่นมาตั้งนาน นั่งจนเยี่ยวแข็งหมดแล้วนะฮะ
คือดนตรีเนี่ยนะบอกพี่น้องเลยนะ
สงสารครับนักดนตรีเนี่ยเป็นหัวใจของการ เล่นเพลงหรือทำเพลงออกมา
เอาถูกต้อง
ใช่ไหมแล้วเวลาเล่นเนี่ยโอ้โหต้องบังคับกันน่าดูเลย
อย่างเขาจะมีสโลแกนเลย
ครับ
นักร้องจะดีถ้าดนตรีช่วย
ใช่
โฆษกจะมวยเมื่อหมอนวดหมด
อ่า
ใช่ไหม
ไม่ถูกนะไม่ถูกนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ถูก
กูเอาให้มันดีขึ้นมาเป็นหมอนวด
พูดตรงๆนะ ขอว่าสักนิดได้ไหม
ว่าอะไร
ไอ้นักร้องชิบหายมึงจะร้องไหมเคยให้นักดนตรีเขาไปเยี่ยวกันเลย
โอ้ อ่ะตกค้างไว้อีกสองคนแผ่นเสียงนะ
อ่ะมาแล้วอ่ะมาแล้วพร้อมแล้ว
มา
มาแล้วนะ
ชามิดแกนกับ สอนเพชร ชา มาลูก
สวัสดีค่ะน้องชายาค่ะ
น้องชายาพิแกนจากจังหวัด
แสงนวลนวล
แสงที่อ่อน
ให้ คนคลั่งไคล้ ดูเรื่องวิไล แสงสดใส นุ่มอ่อน เขาเรียกว่าแสงนีออนที่คนบ้านป่าคาดอนเข้ามานอน ลงแสง พบชายชายชวนด้วยเชิงเจ้าชู้ พาไปเที่ยวดูแสงเลิศหรูมากแห่ง เพลิดเพลินเพลินจิตไม่คิดแล สุดท้ายมาจากสีแสงต้องตก โรงแรม กลายเป็น แมงเม่าโง่เง่า ทั่วไป ที่เห็นแสงไฟ นึกว่าเย็นชื่นชม แสงนีออนสาดสะท้อนร่างสาวจ้าแจ่มทั้งหมดหมดที่โรงแรมแล้วเขาเลย ลบหายฉันนอนคอย คอยเขาก็ไม่มา นอนกินน้ำตา แสนแววา เหนื่อยหน่ายเจอแสงนวลอ่อนนีออนฉัน ลาแล้วกรุง ใจร้ายอยู่ก็อาย แสง นีออน
กับน้องชาญมิตรแกน
ฉันนอนคอย คอยเขาก็ ไม่มา นอนกินน้ำตา แสนแววา เหนื่อยหน่ายเจอแสงนวลอ่อนนีออนฉันอายลาแล้วกรุงเทพใจร้ายอยู่ก็อาย แสง นีออน
อ่ะปรบมือเป็นกำลังใจอย่างเงียบ
ขยับจังหวะโจ๊ะโจ๊ะขึ้นมากับน้องชยา